ถึงเวลาแล้วที่เราจำเป็นที่จะต้องมีมาตรการ Security เพื่อที่จะดูแลรักษาความสงบปลอดภัยให้กับประชาชนของเราครับ
แต่ดิฉันไม่แน่ใจนะคะ ว่าปัญหาข่าวปลอมจะแก้ได้ด้วยการจำกัดเสรีภาพ ตอนนี้พวกคุณตกเป็นผู้ต้องสงสัย
เราจะไว้ใจอาจารย์อลินได้จริงปะวะ
จากเหตุ #5 กันยาที่เป็นที่มาของการผลักดันกฎหมายควบคุมการใช้อินเทอร์เน็ตของประชาชน จนทำให้ประเด็น Privacy หรือ Security นั้นกลับมาร้อนแรง และเป็นที่พูดถึงอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาฟังความเห็นของทั้งสองฝ่ายกันครับ
ปัญหาในเรื่องที่ทำให้เกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ยฮะมันเป็นเรื่องของ privacy กับ security ในเรื่องนะฮะก็คือการใช้โซเชียลทั่วไปเนี่ย มันต้องมีความเป็นส่วนตัวใช่ไหมฮะใครๆก็อยากส่วนตัว แต่ทีเนี้ยความส่วนตัวนั้นน่ะมันช่วยปกป้องความผิดให้กับผู้กระทำผิดได้ด้วย สิ่งที่ต้องการของนายตำรวจผู้นี้นะครับก็คือต้องการเข้าไปแทรกแซง นะฮะต้องการสร้างกฎหมายขึ้นมาตัวหนึ่งซึ่งเป็นกฎหมาย security
มันเป็นกฎหมายที่จะเป็นการอนุญาตให้คนในภาครัฐเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของประชาชนได้ ดูหน้าสิคะไม่เห็นด้วยสุดๆ ตัวอลินก็คัดค้านค่ะ เนื่องจากว่าข้อมูล และความเป็นส่วนตัวที่เป็นของแต่ละคนก็สำคัญ แล้วก็ ไม่ควรที่จะถูกสามารถที่จะแบบถูกเอาไปใช้โดยที่เราอาจจะไม่ได้ happy กับผลลัพธ์ของมัน วันนี้ท่านโคสิตกับคุณเจตอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าสิทธิส่วนบุคคลเป็นเรื่องสำคัญ คนที่เข้ามาทำงานต่อจากท่านโคสิต เป็นคนชั่ว แล้วประชาชนอย่างเราจะสามารถปกป้องข้อมูลส่วนตัวจากคนชั่วเหล่านี้ได้ยังไง พอรู้ว่ามีฉากดีเบตนี้ก็เลยตัดสินใจเล่นเลย ชอบค่ะ ชอบที่คำถามว่า privacy หรือแบบ security ถูกวางเอาไว้ในสื่อที่ค่อนข้างเป็นสื่อ สาธารณะ แล้วก็คุยกัน แล้วก็เป็น ซีนที่มีตัวแทนฝั่งของผู้มีอำนาจบังคับใช้กฎหมายกับอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นประชาชน เอาจริงๆแบบวันนั้นแบบมันมี inner attitude เราเยอะมากจนผู้กำกับต้องสั่งลดอะคือแบบหน้าข้างในคือแบบ เยอะไปผู้กำกับบอกเอาเอาเบาๆเบาๆโกรธโกรธจริงค่ะ
ในฉากที่เรียกว่าจะต้องมาดีเบตกันในเรื่องของ security กับ privacy มันก็จะมีเรื่องของการน้ำหนักวางน้ำหนัก ตั้งแต่ต้นฉากกลางฉากจนถึงท้ายฉาก คนหนึ่งพูดมากระแสะมาเนี่ยไอตัวละครตัวนี้จะต้องโกรธหรือจะต้องระงับอารมณ์ หรือจะ เงียบแต่แสดงออกด้วยความโกรธอะไรอย่างนี้มันจะมีหลายหลาย direction มาก
การที่เราจะต้องมาคอยแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ความเสียหายที่เกิดขึ้น กับการที่เราจะป้องกัน ไม่ให้มันเกิดขึ้นตั้งแต่แรก อันไหนมันเหมาะสมกว่ากัน
ผมอยู่ฝั่งอาจารย์อลินครับ เพราะว่ามันเกินไปในความรู้สึกผมว่ามันไม่สมควรที่จะโดนด้วยซ้ำ
จริงผมว่าเหตุการณ์นี้มันเป็นโอกาสที่ดีที่ใครก็แล้วแต่จะสร้างสถานการณ์ขึ้นมาแล้วก็
เขาอาจจะใช้แผนนี้ในการที่จะเข้าสู่ข้อมูลของแต่ละคนได้ง่ายขึ้น
อันนี้เรากำลังจะถ่ายทำฉาก หนีตำรวจกัน เพราะว่าตำรวจเนี่ยสืบแล้วก็ตามหาพวกเราจนเจอแล้ว ก็คือเนี่ย <laughs> ตำรวจมาแล้ว
เป็นวันถ่ายทำที่เหนื่อย <laughs> เหมือนกันเหนื่อยและร้อนแล้วเราก็ต้องไปเหมือนหลบแอบตำรวจใน ถังขยะอะไรเงี้ยครับ จนแบบอยู่นานจนแบบ ผมเกือบจะเป็นลมเลยต้องขอยาดมพี่เขา ก็ต้องมีโดดออกมาเพื่อไปขึ้นรถจีต้องแบบฟึดฟัดแบบตำรวจมาแล้วอ่ะต้องหนีอ่ะเอาง่ายๆวิ่งจนเหนื่อยเลยครับ
คือหนูอ่ะเคยขับรถ ตอนประมาณปีหนึ่งก็เพิ่งจะได้กลับมาขับรถครั้งแรกในฉากนี้รถตู้ด้วย
เขาสืบเจอ account เรา รู้ว่ามึงกับกูอยู่ไหนอ่ะ เราหนีไม่รอดหรอก
เอาไงต่อดีวะ
มีคนช่วยพวกเราได้
มันเป็นการเริ่มต้นกับแก๊งลูกศิษย์ไปพร้อมๆกับสถานการณ์ไปด้วยเลยวันนั้นก็คือเหมือนแบบเราได้รู้จักเขาในฐานะตัวละครได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันก็เป็น opening ที่ น่าสนใจ
สำหรับการทำงานกับพี่ดุจดาวนะคะก็เป็นการทำงานครั้งแรกของคิวกับพี่ดุจดาวเลยค่ะรู้สึกตื่นเต้นมากมากมากเพราะว่าเราเป็นติ่งพี่ดุจดาวอยู่แล้วคือคิดในใจเสมอว่าอยากจะทำงานอยากจะร่วมงานกับพี่ดุจดาวสักครั้งในชีวิตแล้วแบบ เรื่องนี้คือมาพอดีตอนนั้นเลยแล้วแบบโอ้ดีใจมากเหมือนมีอาจารย์มาร่วมโปรเจกต์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ดุจดาวเป็นคนที่มีสมาธิในการทำงานสูงมากคือไม่ว่าจะเด็กๆจะกวนแค่ไหนพี่ดุจดาวเขาก็จะแบบ กลับมาได้เหมือนเดิม
ครั้งแรกที่ไปเล่นด้วยกันเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ฉากลึกซึ้งหรืออะไรมากแต่ว่ารู้สึกว่าแบบพี่เขาแบบส่งอารมณ์ได้ดีมากเลยครับพอมีคน acting ส่งมาแบบดีอะครับ มันก็จะการรับมันก็จะง่ายขึ้นนะครับผมว่านะ
พวกคุณไม่ต้องเป็นห่วง อาจารย์จะไม่ยอมให้มันจบง่ายๆที่พวกเขาต้องการหรอก
อาจารย์นรินทร์นี่ก็คือเป็นอาจารย์ที่สอนพวกเรามาด้วยความเป็นอาจารย์เนาะเราก็ต้องเชื่อฟังอาจารย์แล้วเรารู้สึกว่าเราอะด้วยตัวของจีเนี่ยจะรู้สึกว่าอาจารย์นรินทร์เนี่ยเป็นคนที่เก่งมากจีก็แบบโหแบบอาจารย์นรินทร์อาจารย์นรินทร์คือแบบ สุดยอดอะเป็นผู้หญิงที่เก่งมากๆแต่ กลายเป็นว่าเราก็อาจจะเชื่อใจเขาไม่ได้ทั้งหมด
ในความรู้สึกม่อนผมว่าเขาก็ยังเหมือนคนนอกอยู่ เราก็ยังไม่ไว้ใจว่าทำไมอยู่ดีๆเขามาช่วยเรา เพราะอะไรเหตุผล อะไรทำไมเขาถึงมาช่วย มันไม่มีทางที่ ตัวม่อนจะไว้ใจ ได้เลยอะ
เราจะไว้ใจอาจารย์นรินทร์ได้จริงปะวะ
นักศึกษาพวกนี้ ทำไมถึงไม่มามหาวิทยาลัยกัน
โปรเจกต์สอบวิชาของดิฉันเองอะค่ะ ต้องออกไปหาข้อมูลนอกมหาลัย
แต่พวกเราไม่ได้ทำอะไรจริงๆนะครับอาจารย์
เขาไม่สนหรอกแดก ถ้ามันจะถึงขั้นปลอมวันที่ในกล้องวงจรปิดกันขนาดนี้อะ
วิริยาไพศาล
เราว่า ถึงเวลาที่พวกเราต้องเอาคืนแล้วว่ะ
นี่อะไรน้อง ผม